ภายในเรือนจำชีวิตของผู้ต้องขังดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่เบื้องหลังกำแพงสูงยังมีปัญหาสำคัญที่หลายคนอาจมองข้าม นั่นคือน้ำสะอาดที่เพียงพอสำหรับทุกคน คุณภาพน้ำที่มีสีขุ่น มีการปนเปื้อน หรือน้ำประปาไหลอ่อนที่ไม่แน่นอน อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสุขอนามัยของผู้ต้องขังโดยตรง น้ำที่ไม่สะอาด ปัญหาสุขภาพ โรคระบบทางเดินอาหาร กรมราชทัณฑ์มีนโยบายเพื่อยกระดับและสร้างความเปลี่ยนแปลง โดยดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ โดยมุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและสุขอนามัยของผู้ต้องขัง ซึ่งน้ำสะอาดเป็นสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับตามหลักสิทธิมนุษยชน เพื่อให้ผู้ต้องขังมีน้ำอุปโภคบริโภคที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการ และพัฒนาระบบการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล และหลักทัณฑวิทยา ด้านการดูแลสุขอนามัยของผู้ต้องขัง การดูแลรักษาสุขภาพ และการเฝ้าระวังป้องกันเชื้อโรคให้แก่ผู้ต้องขังทุกกลุ่ม อย่างทั่วถึง เท่าเทียม โดยได้ดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ต้องขัง สิบ ด้าน เน้นด้านที่ หก ด้านน้ำปลอดภัย เพื่อเป็นการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภคอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง และยั่งยืน โครงการราชทัณฑ์ปันสุข น้ำปลอดภัย สิทธิมนุษยชน จากผลสำรวจการใช้น้ำอุปโภคบริโภคของเรือนจำ ทัณฑสถาน และสถานกักขังทั่วประเทศ พบว่ามีการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคจากหลายแหล่ง เช่น
การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค ประปาเทศบาล และน้ำประปาที่เรือนจำผลิตเอง จากแหล่งน้ำผิวดินและน้ำบาดาล
โดยมีข้อจำกัดด้านความสะดวกของแต่ละพื้นที่ และยังคงมีปัญหาด้านคุณภาพน้ำ กรมราชทัณฑ์จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของความสะอาด ปลอดภัย และมาตรฐานการจัดการคุณภาพน้ำของเรือนจำทั่วประเทศ คุณภาพน้ำ คลอรีนต่ำ
คอลิฟอร์มแบคทีเรีย
โลหะหนัก โรคระบบทางเดินอาหาร ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ใครคนใดคนหนึ่งจะแก้ไขได้ จึงเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือครั้งสำคัญ
กรมราชทัณฑ์จึงได้มีการขับเคลื่อนงานตามภารกิจ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังอย่างยั่งยืน และได้ประสานความร่วมมือไปยังภาคีเครือข่ายที่เรือนจำได้ใช้แหล่งน้ำ ได้แก่ กรมทรัพยากรน้ำ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล
การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค และกรมอนามัย ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านน้ำปลอดภัย ตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ต้องขัง และเพื่อให้ผู้ต้องขังมีน้ำอุปโภคบริโภคที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการ ความร่วมมือ ภาคีเครือข่าย กรมราชทัณฑ์ได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมาตรฐานสิ่งจำเป็น ในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ต้องขัง สิบ ด้านในด้านน้ำปลอดภัย ดังนี้ หนึ่ง ดำเนินงานตรวจคุณภาพน้ำดื่ม น้ำใช้ ทั้งแบบทดสอบคุณภาพน้ำอย่างง่าย หนึ่งจุดหนึ่ง
ทดสอบคอลิฟอร์มแบคทีเรียในน้ำ
หรือ อ สิบเอ็ด ทุกเดือน บริเวณ สาม จุด น้ำที่ใช้สำหรับล้างจาน หรือล้างผัก สุทธกรรม น้ำที่ใช้สำหรับล้างหน้า หรือแปรงฟัน และน้ำดื่มผ่านการกรอง หนึ่งจุดสอง ทดสอบคลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำ หรือ อ สามสิบเอ็ด ทุกเดือน บริเวณ สาม จุด ได้แก่ น้ำที่ใช้สำหรับล้างจาน หรือล้างผัก สุทธกรรม น้ำที่ใช้สำหรับล้างหน้า หรือแปรงฟัน และน้ำประปาปลายท่อไกลสุด โดยหมุนเวียนจุดสุ่มตรวจทุกเดือน สอง ตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค
ทางห้องปฏิบัติ
การปีละหนึ่งครั้ง สาม
ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ กรมราชทัณฑ์และหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้แก่ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำ และการประปานครหลวง ร่วมกันสานต่อภารกิจแห่งความห่วงใย ลงพื้นที่สำรวจและเก็บตัวอย่างน้ำในเรือนจำ เพื่อตรวจสอบคุณภาพอย่างพิถีพิถัน พร้อมทั้งมอบความรู้และคำแนะนำในการดูแลระบบน้ำประปาอย่างถูกวิธี และมีการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการจัดการแหล่งน้ำในพื้นที่หาน้ำยาก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างหลักประกันว่า ผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ทุกคน จะมีน้ำที่สะอาดปลอดภัย และใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือกับกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานว่าด้วยยาเสพติด และอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ
หรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ในการพัฒนาบุคลากรให้ความรู้ และฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้อง
ในด้านน้ำปลอดภัย
สี่ มีการลงพื้นที่นิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงาน และดำเนินการสื่อสารปรับความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานของเรือนจำ ในกลุ่มเป้าหมายแต่ละปีงบประมาณ ห้า กรมราชทัณฑ์สนับสนุนงบประมาณค่าวัสดุและครุภัณฑ์ ได้แก่ ค่าสารปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบ สารกรองและไส้กรองเครื่องกรองน้ำ และเครื่องกรองน้ำ รวมถึงงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมระบบท่อประปาภายในเรือนจำ เพื่อพัฒนาคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภคภายในเรือนจำ ขับเคลื่อนมาตรฐานด้านน้ำปลอดภัย จากความร่วมมือที่จริงใจ สู่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ น้ำสะอาดไม่ได้เป็นเพียงแค่คำบอกเล่า แต่คือความหวังและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู
เพื่อพัฒนาการดำเนินงานด้านน้ำปลอดภัย ตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ต้องขัง ทุกหยดน้ำคือความหวัง สร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง คืนคนดีสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ